สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ อู่ ส.สุวัฒน์การช่างนี้เราอยู่ที่ทำงานนะครับ นี้มีรถเข้ามาใหม่เป็นรถทาทา อาการเข้ามาคือรถสตาร์ทติดยาก ติดแล้ววิ่งไม่ออกนะครับ แต่ไอ้ที่ได้ตรวจเช็คดูแล้วเป็นหัวฉีดนะครับ น้ำมันหัวฉีดมันเลยกลับเยอะนะครับ อาการมันจะติดยาก ติดยากตลอดเวลา ไม่ใช่ติดยากเฉพาะตอนเช้านะครับ นี่ครับการ ลากยาว ลากยาวไม่ติด ติดยาก นี่ครับ สองครั้งแล้วสองครั้งก็ไม่ติด มันจะติดก็ไม่ติด เนี่ย มันจะติดก็ไม่ติดครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับหรือหัวฉีดออกมาซ่อมโอเค ครับ ก็จบคลิปแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับ